ท่านผู้ชมวันนี้นะใครที่เป็นสาวกกาแฟเป็นคอกาแฟนะฮะวันนี้เนี่ยเราพาท่านผู้ชมนะฮะมาอยู่ที่ Stand Alone Specialty Coffee นะฮะแล้วอยู่กับคุณศิริศักดิ์นะครับอิทธิชัยธนพลหรือคุณก๊าซครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหชื่อก็บอกแล้ว
ะ ใช
ก๊าซโอ้โหแปลว่าแก้วเนี่ยยังไงนี่เป็นบาริสต้าของที่นี่ด้วย
ครั่บผม ใช่ครับ
อยากให้คุณก๊าซเล่านิดนึงแล้วกันว่าที่มาที่ไปของ Stand Alone เป็นยังไงครับผม
ก็ถ้าเริ่มตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เจ้าของเขาได้เปิดร้านที่สาขาแรกวิภาวดียี่สิบครับ
ครับผม
ใช่แล้วตรงซอยนั้นอ่ะมันจะมีแต่
อืม มีแต่ร้านกาแฟเราเลย
มีแต่ ร้านกาแฟเราเลย
อ๋อนี่ก็คือที่มาของชื่อคำว่า
ใช่ครับ
Stand Alone นั่นเองนะคะ
ก็คือในซอยนี้ไม่มีอะไรนอกจา
ในซอย
นอกจากร้านกาแฟ
กร้านกาแฟเลยนอกนั้นเป็นบ้านคนหมดเลย
ใช่ครับ เป็นบ้านคนหมดเลย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่มาที่ไปส่วนนั้นก็จะจะเพิ่มมากขึ้นในเรื่องกาแฟครับ
อ่า
ค่ะ
เขาจะเน้นเรื่องกาแฟ
อืม
แล้วก็มี specialty ซะมากกว่า
อา
ใช่คือ
ใช่ครับ
ฟังชื่อ
ชื่อร้านก็บอกแล้ว
ใช่แล้ว น่าจะเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญทางด้านกาแฟแบบอย่างแท้จริงเลยนะคะแล้วก็ดูจากหน้าพี่ก๊าซแล้วเนี่ย
ใช่
น่าจะเป็นคนที่แบบ โอ้โฮ เรียกว่า Hipster ของแท้เนาะพี่อาร์ต
โอ้โหเรียก ฮิปสเตอร์ที่แท้ทรูต้องใช้คำนี้
ถามพี่ก๊าซดีกว่าว่าเป็นบาริสต้ามานานหรือยังคะ
ผมเป็นมาห้าปีแล้วครับ
ห้า ปี
ใช่ ผมชอบความเป็นเอกลักษณ์ของกาแฟครับ
อ่าฮะ
แต่จริงๆไม่ชอบกิน
อืม
ไม่ชอบทาน
ไม่ได้ชอบชิม
ชอบผมเป็นคนชอบดมกลิ่นกาแฟทุกวัน
โอ
โอ้โห
้
ใช่ครับ
ชอบดม ชอบทำให้คนอื่นทานดื่มมากกว่า
ใช่ชอบทำชอบดูรอยยิ้มเวลาลูกค้าได้นี่ออกไปครับ
อ
นี่แหละ
ื
ใช่
วิถีฮิปสเตอร์ที่แท้จริง
ม ใช่นะคะ อะเรามาถึงเมนูของร้าน
อ่า
Stand Alone
ครับอ่ะแก้วแรกดีกว่าตัวนี้
อันนี้ส
Inception Ben
special ร้านเลยครับ
โอ้โหอันนี้
ที่เป็น
น่าทานมาก
signature
signature เลย
อืม
ค่ะ
ใน base ของนมครับ
ครับ
ค่ะ
มันจะมีความเป็น signature คือว่าเราต้องเอานมอ่ะทั้งหลายชนิดในร้านเราครับมาทำ
คือผสมเรียกว่าตัวตัวนมเนี่ยโอ้โห
นมหลายชนิดเหรอคะ
ใช่ครับ
เรียกว่ามารวมกัน
จริงเหรอ
มารวมกันครับแล้วเราต้องเอาไป
โอ้โห
freeze
ค่ะ
ยี่สิบ นาทีเพื่อให้
ค่ะ
เออ
เกิดเกล็ดน้ำแข็งข้างหน้าครับ
โอ
แล้วเราจะได้
้
top shot
ไอ้ยะ
ที่เป็นจอมทองของเราครับ
โอ้โหดูมันมีอะไร
โอ้โฮ
ใช่
พี่ก๊าซพูดแล้วแบบอยากกินเลยอะอะแล้ว
มากๆอ่ะ
ใช่ครับ
ไงต่อคะพี่ก๊าซ
ก็ถ้าเกิดดื่มนะครับ แนะนำดื่มแรกครับ เราจะให้ดื่มดื่มแรกก่อน เป็นช็อตล้วนจะโดนช็อตก่อนเลย
อ่า
ค่ะ
ดื่มที่สอง
อ่า
ยังไม่เจอนม
ครับ
ช็อตแรกยังไม่เจอนมอะ
ใช่ครับดื่มที่สองจะเจอช็อตคู่กับนม
ค่ะ
เราจะได้อีก texture หนึ่งครับ
โอ้โห
อีกรสชาติหนึ่งเลย
อ่ะ
แล้วก็ตบสุดท้าย
ดื่มที่สาม
นมล้วนจะให้ความหวานมันทุกอย่างบอกมาทั้งหมดครับ
โอ
เหมือนเสิร์ฟหนึ่งมีสามรสชาติ
้ อะ
อ่ะ
พี่อาร์ต
ลองดู
ต้องจัดแล้วแหละสามดื่ม
ลองดูครับ
อ่ะอันนี้คือ
ช็อตกาแฟล้วน
ช็อตกาแฟล้วนอ่ะ
ช็อตกาแฟล้วน
อืม เริ่มหวานมัน
อ่าเริ่มมีตอนแรกเนี่ยก็คือกาแฟล้วนก็จะขมนิดนึงแต่เมื่อดื่มลึกขึ้นเนี่ยอ่าผสมนม
ใช่ครับ มีรสชาติที่แตกต่าง
อ่าแตกต่างแล้วแล้วดื่มสาม
ใช่ครับ ดื่มที่สามลองดูครับ
เอออีกรสชาติหนึ่ง
หวานไหมครับหวานไหมครับ
หวาน เฮ้ยปกตินี่ไม่เคยทานกาแฟละเอียดขนาดนี้เนี่ย
ใช่ครับ
เออ
นี่ครั้งแรก
โหยเขา
ใช่มันมันเป็นศิลปะในการทานด้วย
นักชิมกาแฟต้องอย่างนี้ค่ะพี่อาร์ต
เออนี่โอ้โหเพิ่งเข้าใจเลยว่าวิถีฮิปสเตอร์หรือคอกาแฟที่เขาชอบมีเนี่ยเออกินแล้วมันต่างนะปกติเนี่ยก็คือทานเลยถือว่าดีถือว่าดี
อันนี้ก็คือ Inception Blend นั่นเอง
ใช่ครับจะเป็น
อ่า
นะคะผ่านไปแล้วเป็น
blend ที่ร้าน
blend ของที่ร้านเองด้วยนะคะ
ใช่
อร่อยอร่อย
เป็นแบบกลิ่นประมาณแบบ peach cinnamon vanilla dry fruit
ใช่ครับ
นะคะ ก็จะแบบมี balance ทั้งสองอย่าง
โอเค
อ่ะมาถึงตัวที่สองกันเลยดีกว่า ตัวที่สองนี้คือ
Stand the Rock ครับ
Stand the
Stand the Rock
ใช
Rock โอ้
อ่า
่
โหอันนี้นี่คิดถึง
อันนี้ให้ดูก่อน
On the Rock เลย
จริงมันก็คือเป็นแก้ว on the rock เนาะ
จะสำหรับ ลูกค้าที่ชอบทานเหมือนแบบเพียวๆครับ On the
โอ้โ
ค่ะ
Rock
ห
ค่ะ
จะได้สามรสชาติในหนึ่งเซตเหมือนกัน
ช็อตแรกช็อตแรก
ช็อตแรกก็คือ อันนี้นี่ On the Rock
นี่คือ on the rock นะคะก็คือเปล่าๆก่อนเนาะ
On the Rock เลยครับ เปล่าๆก่อนเลยครับ
เป็นไงบ้างเบลถ้าง่วงนี่คือตื่นแน่
อืม
ตื่น
ตื่นแน่นอน
fruity fruity
ใช่ครับ
อ่า
อืม อืม อร่อยนะ
อร่อยด้วย
อืม
อร่อยไหมครับ ความเป็น fruity
ต่างอะต่างจากเมื่อกี้อะ
มันจะดึง character ของเมล็ดกาแฟได้มากขึ้นครับ
อืม อืม
ปกติเบลเคยทานกาแฟแล้วมันมี story อะไรอย่างงี้ไหม
มีแต่ว่าจะแบบไม่ได้อินขนาดนี้เพราะพี่ก๊าซเขามานั่งบอกแล้วมันรู้สึกแบบเหมือนกินไวน์จะมี sommelier มาแบบคอยแนะนำอันนี้พี่ก๊าซก็คือเป็นแบบ
เออ อันนี้ใช่เหมือนกับ เออ เออว่าทำยังไง เออ เหมือนอย่างนั้นเออ
ใช่ใช่ค่ะชอบ
รู้สึกดีมากเหมือนกับวิธีทานกิน
งั้นวันหลังมานี่ขอพี่ก๊าซมานั่งแนะนำอย่างนี้ได้ไหมคะ
ใช่
ได้ครับ ได้ยินดีครับ
ค่ะ
วิธีที่สามของแก้วนี้ Inception Men
ก็เราจะมีนม สี่สิบมิลลิลิตร ครับต่อหนึ่งเซิร์ฟให้เท
ค่ะ ใส่เข้าไปได้เลยไหมคะ
ใช่ครับ เทได้เลยครับ
นี่โอเคเทเลยนะคะ
อันนี้ชื่อเมนู
Stand the Rock ครับ
Stand the Rock โอเค
ใช่
ก็คือเป็น stand alone ผสมกับอันนี้คนได้ไหมคะ
คนได้ครับ
โอเคสุดท้ายนี่ก็เมื่อกี้นี่เราทานไปเพียวไปแล้วนะฮะแล้วก็ผสมผลไม้ไปสุดท้ายเนี่ยผสมนม
ใช่ครับ
นม
อันนี้ช็อตโดนนมจะได้อีกรสชาติหนึ่งครับ
อ๋อเป็นไงบ้างเบลเยี่ยมไหม
ดีอ่ะ
ดีนะ
ต่างคือสั่งมาแบบ
ต่าง
อืม
แก้วเดียวเมนูเดียว
ได้สามรสชาติ
ได้สามรสชาติแล้วก็สาม
สามรสชาติ
character ของเมล็ดกาแฟ
ถ้าแล้วแต่เมนูอ่ะมันจะเป็นนมแต่ละตัวครับ
อ่า
อ๋อเหรอคะเดี๋ยวไว้ถามนอกรอบเนอะว่ายี่ห้อ
ใช่ใช่ครับ
โอเค
อะไร
ใช่เอออ
ครับ
<laughs> โอเคมาถึง
ร่อยมาก โอเค อันที่สาม
เมนูสุดท้ายของ
อันนี้
อันนี้
เรา
เป็น
ชื่อ
Black Magic ครับ เป็น signature ของลูกค้าที่รักสุขภาพ
Black Magic
อื
หรือว่าลูกค้าที่ชอบกินกาแฟดำ
ม อ๋อแบบ
อ๋อคือเรียก
ใช่ครับ เพราะว่าเขาเป็น
ประมาณอเมริกา
ว่าไม่มีความ
กาแฟดำ
โน
หวาน่เอออเมริกาโน่ไม่หวาน
ใช่ ใช่ครับ อันนี้ base ของเขาจะเป็นเลมอนแล้วก็มีโซดาครับแล้วก็มี
เบ
อ๋อ
body กาแฟที่ไม่ได้หายไป
โอเค
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเป็นเหมือนกับอเมริกาโน่ที่ใส่โซดากับมะนาวอย่างนี้ถูก
ใช่ครับ
ใช
ใช่ครับ
ไหมคะ
่ อันนี้
ใช่ลูกค้าบางท่านเนี้ยครับคิดว่ากินกาแฟดำแล้วมันจะทานยาก
อ่า ใช่ ปกติในไอเดียคนที่ไม่ใช่เหมือนคอกาแฟนะใช้กาแฟมันขม
ใช่ครับ
อืม
ขมอย่างงี้เนาะ
ใช่ขม
เป็นไงบ้างเวล
แต่มาเจอตัวนี้
ดีอะ
ดีเลย
refresh มาก
อ่า
สมมุติว่าบ่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบง่วงๆได้แก้วนี้นี่รู้สึกตื่นนะพี่อาร์ตอยากให้พี่อาร์ตชิมอ่ะ
อ่า
ชิมดีกว่าครับ
ดีอ่ะ อืม
เพราะว่าตัวเนี้ยลูกค้าจะมาทานหลายเวลามาก
ใช่ไหมคะ
มีกลางคืนก็มาสั่งครับเพราะว่าเขา
เฮ้ย
ดีนะเนี้ย
ออกกำลังกาย
ในความรู้สึกผมเนี่ยปกติกาแฟดำเนี่ยมันจะแบบ
ทานไม่ค่อยได้บางบางคนต้องไม่ต้องคอกาแฟจริงๆ
ทานยาก ใช่ต้องคอเนี่ยกาแฟแบบคอกาแฟจ๋าจริงๆอ่ะแต่อันนี้เนี่ย
อืม อืม ดีนะสดชื่น
ผมเป็นคอกาแฟแบบ amateur เนี่ยรู้สึกดีเลย
เออ
เพราะลูกค้าลูกค้าบางท่านจะได้ after taste เป็นพวกต้มยำ
ดีมาก เออ
โห
ลาบ ต้มข่า
เพราะว่ามันมีความเลมอน
อ่าถูก
ใช่ครับมีความเป็นเลมอนใช่ครับ
มันมีมะนาวมาด้วยนะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไป แค่นี้ก็อิ่มและอร่อยมากๆแล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยได้ข่าวว่าสาขาหลักเนี่ยที่วิภาวดีเนี่ยยังมีเมนูอาหารที่แบบเต็มรูปแบบมากกว่านี้ด้วย
ใช่ ดีมาก
จัดเต็มเลยครับ
จัดเต็มมีสเต็กมีแบบเนื้อด้วยใช่ไหมคะ
วิภาวดีมีสเต็ก มีสลัดสเต็กอะไรครบเลยครับ
โอ้โหและมีสปาด้วย
อ๋อมีครับ
ที่บอก <laughs> มีสเต็ก
ใช่ครับมี
ครบ
แล้วมีสปาด้วย
สปา
เรียกว่าครบวงจรเลยนะ
นะคะ
อันนี้พูดมาตอนนี้ก็คือมีที่วิภาวดีเนาะ
นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีที่นี่คือ iconsiam
ใช่ครับผม
อยู่ชั้นไหนเอ่ย
อันนี้อยู่ชั้นสามนะครับฝั่งสาขาชิมายะนะครับ
ครับ
ค่ะ
เดินเข้ามาสุดเจอเลยครับมีร้านเดียว
อืมได้เลยนะคะยังไงใครที่เป็นคอกาแฟนะคะของแท้อยากจะมาลองกาแฟที่มี
โอเค ได้
character พิเศษแบบนี้ที่สำคัญเป็นเมล็ดไทยแต่ว่าไม่ธรรมดาจริงๆเรียนเชิญกันเลยที่นี่นะคะร้าน Stand Alone Specialty Coffee นั่นเองอาหารอร่อยแล้วก็ขนมอร่อยค่ะ
ครับผม ใช่ ขอบคุณคุณก๊าซมาก ๆ นะวันนี้เรียกว่าให้ความรู้ดีๆ กับเรานะฮะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ สัปดาห์หน้านะ ผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะไปเช็คอินที่ไหน ติดตามชมสัปดาห์หน้าครับ